มีมาแล้วหนึ่งคอมเมนต์ เย้ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูว่ามีหลายอย่างมากๆเลย มาหรือยังล่ะ นี่เป็นไง แล้วว่าช้อนมันเล็กไปหรือเปล่า Powerpuff Girls มีใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้าง มีรสโคล่านะครับสตรอเบอรี่แล้วก็มีรสองุ่นนะครับ ว้ายมาได้ยังไงคุณ ทำตระดังทำแทนทำตำแตงตอนนี้นะฮะเราอยู่ในช่องกินอีกแล้วนะและพี่TaTaTehเนี่ยก็กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะ สวัสดีทุกคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาดู โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้ววันนี้พี่จะกินขนมเซเว่น จริงๆไม่ได้มีแต่ขนมเซเว่นนะ มีขนมที่ซื้อมาจากที่อื่นด้วย แต่ว่าเอามารวมกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูว่ามีหลายอย่างมากๆเลยนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราก็จะเลือกกินทั้งหมด สาม อย่างนะเพื่อนๆอ่ะให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะว่าอยากให้พี่TaTaTeh กินอะไรในคลิปต่อไป ก็สามารถไปเสร็จก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ เราจะกินขนมทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับเพื่อนๆ และชิ้นแรกนะที่พี่จะกินก็คืออันนี้จ้ะ นี่ อันนี้เป็นพุดดิ้ง ให้ดู เป็นพุดดิ้งนะจ๊ะ เป็นพุดดิ้ง น่ากินมาก อันนี้ซื้อมาจากในเซเว่นนะครับ มันคือพุดดิ้ง with jam strawberry flavor เดี๋ยวเราจะกินชิ้นนี้ชิ้นแรกนะฮะ และชิ้นต่อไปที่พี่จะกินนะครับ ก็คือ ก็คือ อันไหนวะ นี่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  อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกันนะครับ มันคือ Powerpuff Girl เป็นสายคล้องมือถือ นี่ มีให้เลือกหลายแบบนะฮะ มาดูกันว่าพี่TaTaTeh เนี่ยจะสุ่มได้แบบไหนนะฮะเขาบอกว่ามี สิบสอง แบบให้สะสม เดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ นอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างนะที่พี่จะกินก็คืออันนี้จ้าจูปาจุ๊บส์นี่ อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อมาจากไหนโลตัสหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีทั้งหมด สามรสนะฮะ มีโคลาสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็องุ่นนะเพื่อนๆนี่ เราก็จะมากินทั้งหมด สาม อย่างนี้ และที่เพื่อนๆเห็นจริงๆยังมีขนมอีกเยอะมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะว่าอยากให้พี่TaTaTeh เนี่ยกินขนมอะไรก็ขอลองไว้นิดนึงนะเพราะกลัวว่ามันจะหกเปื้อนนะ พุดดิ้งจ้ะนี่น่ากิน พี่ยังไม่ได้ไปแช่เย็นนะอันนี้ถ้าไปแช่เย็นน่าจะฟินเนี่ยมาดูกันเลยนะเจ๊ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะอุ๊ยทุกคน เป็นแบบนี้ นี่โอ้ยโอ้หล่นหล่นหล่นอ่ะ เรามาดูกันเลยอุ้ยมีช้อนมาให้นะจ๊ะนี่ช้อนพับได้ นี่ มีช้อนมาให้จ้า แล้วก็มีสตรอเบอรี่มาให้สองอันนะเพื่อนๆสตรอเบอรี่มาให้สองอัน อันนี้นะจ๊ะ เปิดเลยนะ กลิ่นหอมมาก เอาแล้วนะ อู้น้ำหก <laughs> หกจริงด้วย อ่ะ มันจะอย่างนี้นะเพื่อนๆเอาแล้วนะ มาหรือยังล่ะ นี่เป็นไง โอ้โห ให้ดูความดึกดังหน่อย นี่เป็นไงดึงดังไหม ดึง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 เดี๋ยวพี่จะลองไว้ก่อน <laughs> กลัวมันเปื้อน อ่ะ อันต่อมานะครับก็คือนี่จ้า เราจะมาเทสตรอเบอรี่กันเลย นี่เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้นะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหม ว้าวอุ้ยน่ากิน งั้นฮะเขาใส่ไว้ก่อน <laughs> เทสองถุงไปเลยจ้ะเทสองถุงไปเลยนะจ๊ะ ไปจ้า เดี๋ยวพี่ทีเทนะขอโฟกัสใกล้ๆเลยตอนเท นี่โอ้โหเพื่อนๆน่ากินไหม เอาแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดตักใส่กล้องนิดนึงนะจะได้เห็นชัดๆ โอ้ มันจะหกไปนี่ เหมือนมันจะหกเลย เดี๋ยวนะ ตักยากอะเละไปแล้ว เละอะ อืม แล้วว่าช้อนมันเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่ว่าช้อนมันเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวขอใช้ช้อนใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวมา ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว <laughs> มาทั้งช้อนมาทั้งส้อมเลยจ้ะคิดถูกมากๆเลยนะที่เอาถ้วยมารองไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหกเปื้อนแน่ๆนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว <laughs> มันคุยออกมาเป็นแบบนี้เลย โอ้ my god เอาแล้วนะ โอ้ โอ้ เหมือนมีวุ้นมะพร้าวเลยอ่ะ พุดดิ้ง with jam strawberry flavor นะและแยมสตรอเบอรี่เฮ้ยทำไมมันมีกรึบๆอ่ะเหมือนมีวุ้นมะพร้าวอยู่ข้างในเลยอ่ะแต่นี้ ในนี้ไม่ได้เขียนบอกนะเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะมันกรึบกรึบมากมันกรึบกรึบมากมีใครเคยกินนะคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะโอ้นี่ เดี๋ยวพี่จะให้ดู นี่นี่ <laughs> ช่ำเลย อ่ะเดี๋ยวให้กล้องใหญ่ดูนี่เห็นปะมันเหมือนกับวุ้นมะพร้าวอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนวุ้นมะพร้าวที่เวลาเรากินโยเกิร์ตอะเพื่อนๆมันเป็นคล้ายๆแบบนั้นอะ ย่อยๆยากเราเรากินอีกคำหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด Powerpuff Girls กัน อืม อืมอืม อร่อยอุ้ยดีอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะเราจะมารีวิวอย่างต่อไปเพื่อนๆคืออย่างที่สองนะคลิปนี้เราจะรีวิวทั้งหมดสามชิ้นนะเพื่อนๆสำหรับไลฟ์สดนะฮะใครที่มาทีหลังดูนะจ๊ะนี่เหลือสองอย่างที่เราจะมารีวิว <laughs> ซึ่งนะครับมันมีสายคล้องมือถือทั้งหมดสิบสองแบบให้เราสะสมเนี่ยเราจะได้อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่มาดูกันว่าพี่จะได้แบบไหนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่TaTaTehด้วยนะ Powerpuff Girls มีใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้างพี่น่าจะเคยดูแต่นานแล้ว เออจำจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอ่ะเรามาเปิดกันเลยนะว่าจะได้แบบไหนนะเพื่อนๆมีสิบสองแบบมีสิบสองแบบอันนี้ซื้อมาจากในเซเว่น สีเขียวจ้า นี่สีเขียวนะจ๊ะสายคล้องมือถือ The Powerpuff Girls นะฮะวิธีการก็คือใช้คล้องมือถือแล้วก็ของแถมนะฮะเขาเขียนไว้ว่าห้ามนำเข้าปากนะจ๊ะ อ่ะพี่ได้แบบนี้ให้ดูก่อนนี่ แบบนี้นะแบบที่สามนี่แบบที่สามเป็นสีเขียว ดูกันเลยจ้ะ ใส่คล้องมือถือแบบนี้หรือเปล่าฮะ นี่ใส่ยากเหมือนกัน นี่จ้ะ ใส่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันก็เอาเป็นไอเนี่ยคล้องกับมือถือได้แต่ว่าตอนนี้มือถือไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะเอาไปคล้องไม่ได้วางแผ่นผ้าไว้ที่ด้านในของเคสมือถือนะครับแล้วก็ปลายตรงนี้มันยื่นออกมาอ๋อมันต้องใส่เข้าไปในเคสเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะฮะพี่TaTaTehจะหามือถือเดี๋ยวเอามือถือของคุณแม่ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเอามือถือของคุณแม่เนี่ยเอามาใส่ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่ารอบนี้ให้ดูแค่นี้ <laughs> และขนมอีกหนึ่งอย่างนี่เป็นลูกอมรูปหัวใจจ้ะ ได้ลูกอมรูปหัวใจมานะจ๊ะหัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆอ่ะใครเกิดทันเพลงนี้บ้างอ่ะนี่นะเป็นรูปหัวใจหัวใจจิ๋วมาก อ่ะเราแค่ชิมนะเพราะอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรออยู่นะคะก็คือจูปะจูจูปะจูจูปะจูมีรสโคล่านะครับสตรอเบอรี่แล้วก็มีรสองุ่นนะครับจูปะจุ๊บชักเฟสอมยิ้มกลิ่นต่างๆเปิดดูเลยแล้วกันนะ ว้าว ได้กี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้นจ้าแปดชิ้นแปดชิ้นพี่ได้รสองุ่นมาสามได้รสองุ่นมาสามนะครับแล้วก็ได้โคล่ามาสองนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่อีกสามชิ้นนะจ๊ะ นี่เรามาเล่นคอมเมนต์กันสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินแค่หนึ่งรสพอนะคะสำหรับคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์มาให้พี่หน่อยได้ไหมว่าอยากให้พี่กินรสไหนนะคะทางไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาคุยกับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์เราอยู่ตอนนี้นะคะเหลืออยู่ สี่สิบแปด คนใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์ให้พี่ด้วยนะเป็นกำลังใจกันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่อาจจะมาไลฟ์แบบนี้อีกนะอ่ะน้องๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอ๋อชื่อน้องเนสน้องเนสสวัสดีครับน้องออกัสจะไปแล้วเหรอน้องออกัสไปไหนอ่ะพี่จะจบไลฟ์แล้วนะอยู่ด้วยกันอีกสักแป๊บนึงสิครับอย่าเพิ่งรีบไปอ่ะคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอยากให้พี่กินรสไหนนะครับมีทั้งหมดสามรสนะมีมาแล้วหนึ่งคอมเมนต์เย้ ขอบคุณน้องพิชชายพิมพ์มาว่าอยากให้พี่กินรสโคล่านะครับน้องเก็บวันนี้ก็อยากให้กินโคล่าได้เลยจ้าสองคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พี่กินโคล่านะจ๊ะนี่โคล่านะจ๊ะโคล่าอ่ะเรามาเปิดดูกันเลยนะจ๊ะ รสโคลาจ้ารสโคลาจ้า อู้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  อุ้ย นี่ โคลาจ้าพี่จะไปหาขนมที่เป็นรสโคลามาเยอะๆนะตอนนี้อยู่บรรจุโคลาจ้า อู้ เป็นแบบโคลาหวานๆนิดนึงไม่ใช่โคลาเปรี้ยว อืม อืม เพลินๆอ่ะกินไหมแบ่ง <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับอยากจะให้พี่รีวิวขนมอะไรหรือว่าถ้าใครที่มาทันไลฟ์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะเดี๋ยวพี่ก็จะพยายามมาไลฟ์เรื่อยๆนะว้ายมาได้ยังไงคุณ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับไปแล้วทุกคนมาแล้วนะ